Lost cause, a fast fight. She ain't taking any prisoners, and she's just playing
Loading the bullets with my blood in the round. Yeah, she's a sweet six shooter. She knows how to get down into the.
สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กับเอ่อ Minecraft Hardcore Survival เอ่อ Mod วันพีช ใช่ใช่ เริ่มเอ่อตอนนี้ค่อนข้างที่จะลืมซีรีส์ตัวเองไปแล้ว เฮ้ย ตรงนี้มันบล็อกไอ้นี่ อ้าว ไม่ใช่ เฟลเลย คิดว่าเป็นเอ่อ snow block นะฮะ ซึ่ง อุ้ย ตรงนั้นแดงๆ ให้เดาว่า ลาวา สำหรับ part นี้ เราจะไปลงเหมือง ไม่ดิหาเหมืองก่อน ถ้าเจอเหมืองไวเราก็ลง โอ้ แต่ตอนนี้เจอเรือ เรือมารินฟอร์ดด้วย ไปดีกว่า มารินฟอร์ดจ้า ตกนี้ตายนะ เฮ้ย ถึงไหม ไม่ถึงนี่ตายเลยนะ ดังนั้นเราไม่เสี่ยงครับ เราจะ เรื่องนี้เราจะไม่เสี่ยง ต่อบล็อกไปก่อนนิดนึง คิดว่าใช้ได้แล้ว ก็กด Control ค้างแล้วก็ I believe I can fly อู้ เออ เฮ้ คุ้นคุ้น หน้าตาคุ้นคุ้นเหมือนผม เอาบล็อกไปแล้ว จุดๆนี้เราก็ดำน้ำแล้วก็ดูแมปไปดีกว่า คือตอนนี้ต้องการหาเอ่อทะเลทราย ซึ่งยังไม่เจอเลย เอ้ย โหลดแมปใหม่ ตรงนี้นะโผล่ โผล่ขึ้นมาเจอลาวาไหม เออ ดีดี เออ อ๋อ ลาวามันอยู่ตรงนี้ ไม่เป็นไร ลาวาแบบนี้เราเคลียร์กันได้ ใช่ไหมน้องลาวา เอาจริงๆ ก็ ก็แค่ขอทางผ่าน อุ้ย เฮ้ย ใจเย็นนะลูก ใจเย็นนะ ใจเย็นเเอ่อ ตอนนี้ พอดูไปมาก็ไม่แน่ใจแล้ว ว่า มันใช่ทรายทะเลทรายหรือเป็นสโนว์ เออ โอ้ ฐานเยอะดี แต่ข่าวดีคือมันเป็นสโนว์ ดังนั้นเราก็ เฮ้ย อุ้ย เกือบ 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 ด่วน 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 โรงพยาบาล โรงพยาบาล โรงพยาบาลจ้า รักษา อุ้ยเกือบแล้ว เออเอาเป็นว่า เฮ้เฮ้เฮ้เมื่อกี้เห็นแบบ ใช่ทะเลทรายไหม อ่าตอนนี้เราก็ตรงไปก่อนนะครับเพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน เราจะตรงไปแล้วก็เจอทะเลทรายใช่ไหมหรือเป็นเพียงแค่ทรายชายหาด เออ มันคือชายหาด บอกตรงๆว่า มอดวันพีซเนี่ย เห็นแกะแล้วรู้สึกไม่ค่อยมีค่าเท่าไหร่ นอกจากว่าเออจะเป็นเอ่อเวอร์ชัน หนึ่งจุดแปด ขึ้นไป ที่จะมีเนื้อแกะให้ท่านได้ลิ้มลองรสชาติ ตรงด้านหน้าก็มีลาวา แต่ตอนนี้เป้าหมายของเราคือการหาพีระมิดครับ เนื่องจากว่าขี้เกียจลงเหมือง เพราะลงไปเนี่ย โอกาสตายเนี่ย มันไม่ได้ตายกับพวกซอมบงซอมบี้หรอกนะ มันไปตายกับตกลาวาเนี่ย โอ้โห เจอมาริน มาริน เรือมาริน แล้วก็เจอเรือ เจอเรือโจรสลัดด้วย โจรสลัดสองอะ ดังนั้นเราไปเรือ หึ หน้าตาคุ้นๆ เหมือนผมตอบบล็อกไปสักรอบหนึ่งแล้ว เข้าไปดูนี่ใช่เลยนะ โอ้ โอเคนะครับ แล้วเราต้องออกไปให้ไกลจากที่นี่ ไปเรื่อยๆ ทางเลจนกว่าจะเจอเกาะ เกาะนี้ก็ไม่ไหวนะน้อง เฮ้ย มีเรือเทียบฝั่ง เงี้ยว อู้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาแล้ว เอาแล้ว คือถ้ามีแบบนี้นี่รู้สึกมันจะ เอ่อ มีจะว่าไงดี เฮ้ย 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 มัน มันมีบล็อกไดมอนด์นี่ ใช่ โอ้ ชิต อ่า ก่อนอื่นเลยฮะ เราก็ ไป ว่าคีย์มาเล่นเห็นเขา บอกมาว่ามอดนี้สนุก แน่นอนถ้าเราจะเล่นแบบธรรมดานี่ มันก็ไม่ใช่เรื่อง คือผมเป็นคนที่ เอาตรงๆคือไม่ชอบการเล่นแบบตายแล้วมันเกิดได้อะเข้าใจไหม มันเป็นอะไรที่มัน ไม่สิ้นสุด แต่ปัญหาใหญ่ตอนนี้คือ เราต้องรีบทำลายสปาวก่อน เฮ้ย คุโระ อ่านะ สำหรับ part นี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ ชอบกดไลค์ สนใจกด Subscribe กันได้ และแน่นอนฮะ สำหรับ part นี้ก็จบไปแล้ว ดังนั้นเราไปเล่น Survival ธรรมดาที่ตายกันได้ดีกว่า ความสนุกจะเป็นไงก็เราติดตามชมกัน part หน้านะฮะ อ่าสำหรับ part นี้ I say goodbye.